ขึ้นชื่อว่าฮักก็ให้ไปจนเบิดใจไผเว้าจั่งใดก็เชื่อแต่คำอ้ายบอก ทั้งเฟซทั้งไลน์ก็บ่เคยลักเบิ่งดอก ญ้อนว่าไว้ใจ สู่มื้อสู่วันก็เห็นแต่อยู่นำกัน บ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายสิเฮ็ดลงได้ ฮักกันปานนี้ยังแอบไปมีคนใหม่ งึดใจ ตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู น้องอยากรู้ว่าไปฮักกับเขาตั้งแต่มื้อใด โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนหยังเฮ็ดนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี โอ้โอ้ เพราะไว้ใจทางจังได้วางใจอ้ายบ่คิดว่าไผสิเข้ามาลักลีเลยถืกหักหลังจังมาเจ็บปานนี้ งึดหลายตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามด
ไก่ป่ะพี่ ไก่ป่ะครับ
ู
ใกล้เติมแล้ว
น้องอยากรู้ว่าไปฮักกับเขาตั้งแต่มื้อใด
เดี๋ยวนะ
โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดนไป
เอาถอดเลยถอดไปทั้งเลย
แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนหยังเฮ็ดนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทาง โดนไป ลักมา เว้ากับเขาเจ้านี่ดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง
อันนี้คอร์ส
ดน
สองหกศูนย์ครับ
ยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี
เอามาตั้งค่าใส่
่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง
preset ของตู้ชุดนี้ครับ
เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี
นี่ Power Amp แอล ดี นี่ครับ ค่า อี คิว ของตู้ครับ
โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดน
เอาเดี๋ยวห้องกระบะให้เด้อ พอ นี่พี่มาได้ใส่ครับ
มาจากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงก็ไม่ไกลหรอก สุรินทร์ผมไปบ่อยแล้ว <laughs> สามชั่วโมงก็สองร้อยกิโล
สองร้อยกิโล
สองร้อยกว่าครับ นี่ อันนี้พี่มีคอร์สอยู่แล้วนะ
ครับ
อันนี้คอร์ส ใช้คุ้มแล้วมั้งเนี่ย วันไหนจะเปลี่ยนนอน
เดี๋ยวหาตู้หาทุนซื้อก่อน
<laughs>
<laughs> เอาเอาตู้ไปลองดูก่อน
อ๋อ
ถูกใจสั่งเพิ่มอีกเอาคอร์สไปด้วย เพราะว่ามัน <laughs> ลงทุนก่อนช่วงโควิด
เฮ้ ช่วงนี้โควิดนะ เอาไปฟังเล่น หาตังค์ยังไม่ได้
ลองเปลี่ยนสไตล์ดูก่อน
อ๋อ อันนี้เบส เบสพี่มีกี่ใบครับ
แปดใบครับ
ทั้งหมดแปดใบ
ครับ
อ๋อ ฝนจะตกไหม เดี๋ยว นี่เซฟ เซฟแท้ละตัว ลองปิดแล้วก็เทสเบิ่งใหม่ ได้เสียงเก่าบ่นะ เปิดขึ้นมาใหม่เป็นเสียงใหม่สิวะ
ขึ้นซื่อว่าฮักก็ให้ไปจนเบิดใจให้เว้าจังได้ก็เสือแต่คำอ้ายบอกทั้งเฟซทั้งไลน์ก็บอกเคยลักเบิ่งดอก
อ่า โอเค
ย้อนว่าไว้ใจสู่มือสู่เว้นก็เห็นแต่อยู่นำกันบ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายสิเฮ็ดลงได้
เดี๋ยวพาไปดูตู้ครับ นี่เป็นตู้กลางแหลมครับ กลางแหลม ว่าไงครับท่าน
อืม
อธิบายสรรพคุณตู้ใบนี้นะครับ
อืม
เอาเร็วๆ โอ้
เนี่ยยาเจ็บ
หาเก็บยัง นี่ครับ อธิบายสรรพคุณตู้ใบนี้นะครับ หนึ่งจากที่เห็นด้วยตาเปล่าก็คือ รูปยัง
บท
ฮะ รูปแม่รูปแม่แม่หัวกะโหลก เฮ้ยเท่วะ
บ่ บ่เทบ่เท
ไม่เท่ดิ
บ่เท
เดี๋ยวปิ่นปิ่นติดรถแห่เลย
เอารูปไหมรูปไหมบ่เท
นี่ครับ
เอารูปผู้สาวขึ้นนี้ได้จัง
เอารูปผู้สาวใส่ดิ เอารูปผู้สาวหนังเอกบ่ นี่ครับเนี่ยเหมือนเดิมครับ เอ่อ จุดแขวน นี่อันนี้ก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตู้ต่อไปปิ้นรูปผู้สาวใส่ นี่ ตะแกรงลายบักหอยคันครับ แกงลายบักหอยคัน เดี๋ยวเฮ็ดลายใหม่แล้วครับคนเฮ็ดน้ำลายแล้ว นี่ ก็ ประมาณนี้ครับ
หอยเซรี
ของชุดแขวน เดี๋ยวลายต่อไปบักหอยเชอรี่กันนะ ลายบักหอยเชอรี่กันยังได้ลายบักหอยเชอรี่ เอากระดาษห้องกระบะให้เพิ่นนะ เดี๋ยวยู่ฝนไป โอเค นี่ครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวครับไม่พูดอะไรมาก
จ้า